ไอ้น้อง 200
เสือเปียรางดิ
ไปล่างกัน พี่สายเนาะ เดี๋ยวก็เบิดกี่อย่างเดียวเหรอ เดี๋ยวก็เบิดดอก
มาดูเหลี่ยม2-1ครับ พม่ารับแขก 2-1นะครับ น้องนัดนะครับ ต่อ2-1เปลี่ยนเสิร์ฟแปรข้ามฟรีนะครับเกม13แต้มไม่มีดิว เสีย1-0
ทีมกับพี่แย้มนะ พี่แย้มจะยกให้เราดิ
แม่นเห็นว่าเจ้าหมู่บ้าน
เมียน
ยังบ่ไปเกหายผมพี่เอฟ
เพียถ้าได้ลงสนามเนาะ
ก็กูนี่
ต่ออีกเดียว
ถามคนเขาตัวเขาวะ2-1
โอ้เหรียญย่างพร้อมตีเดี๋ยวก็บ่ย่างตีหาม ก็บ่ย่างน้ำ
เสียบ่
ย่างเสิร์ฟแหม29เขาเดิน29นะ
ไอ้บอลครับไอ้ แย้มเกียบ
วิ่งกันหน่อยดิ
บ่มี
อันนี้ก้าวเดียวไม่ผ่านก้าวเดียวไม่ผ่านเสร็จเขา บอก
เบิ่งลูกแข้งใส่
งานดี กลมลงน้ำเลยวะ
ย้อนแล้ว
โอ้เตรียมเลย
โอ้นี่แหละลูกเก่ง
เออบ่ขามเสือลูกนี่
ที่มัน
เออ
เทียตีมันคมนะแต่คม บ่บักนัดจะอยู่ทาง นัดคม บ่มันเป็นแต่คมแต่
วางเอาตีนไปใส่
ต้องพัฒนาดู
มันเป็นมวยหลัก มวยหลักตีเนาะมันต้องได้ละเอียดสรุป กำลัง
การให้เป็น
กำลังมันต้องดีป่ะ อันนี้บอล
นี่แม่นแต่ลองขวาเดี๋ยวขวาว่า อยู่ที่นี่ว่าผมเที่ยว แค่
นี่มันต้องเตะสุดงสิจะว่ากำลังคนไม่ยืดได้บ่ มันมวยไข่บ่เก่งบ่บอลมันก็แม่นดอกมวยไข่มันก็หลักตีได้แล้ว
เทียบเดี๋ยวกูไป
เอาหมายถึงว่า
2-1 2-1แต้ม2-1
หมายถึงว่าอันนี้มันบ่ทัน มีกำลังเท่าเขา
โอ้สมองกำลังดีดี เสือบุ้งลงสมอง
ที่นั้นเจ็บบ่ครับ
เฮ้ยตัว
ไอ้แย้มที่กูนี่น่ะ ไอ้เกียฮะเว้ยผมบ่สวย เอาอันเกียสูงหรือหยังเนี่ยจับขาเอา
เตะแม่อยากเตะแม่ซื้อไปเรียกอิหยัง
โอ้ไปซ้อมแต่ว่าแจ้งก็หนีโกง
แม่น
ซ้ำนี่ล่ะ
ลบใส่ลบกลัวอยู่
รุ่นนี้ละลูกเก่ง
น้ำมึงเอาตัวนี้ สภาพแข็งกูหนีตัว
มัตตะกาใส่ได้กินไข่มดแดงเลยปะ
เอาไอ้นุ่งกลับเลย
หมดท้ายแล้วจุด
บ่เว้ยครับ
ลูกแข้งใส่ที่เด็ดนี่
โอ้ยเห็นยังโดนปะนะแต่กว่ามันพระเอกนี่ละครไหม
เขาห้ามสวน
เตี้ย เตี้ย
มันบ่ชัดเจน
คนเดียวสวน เขาห้ามสวน
ลูกแข้งใส่ที่ดี นี่ลูกแข้งใส่ที่เด็ด
ออกวะ
หันเสียต้องสีเมืองข่อยเสียข่อยบอกเลย
บ่จะมันกระแทกแห้งออกเลย มันกระแทกเร็ว
ยก
บ่จะมันออกเร็ว
จำได้บ่ลูกแค่แก่
มันกระแทกแห้งออกคือบอกอ้วนอ้วนสปินสปินเร็ว
โอ้สามุยขาใส่เนาะ ตะกอไม่ใส่เดี๋ยวบ่
เหมือนน้ำ
สามเท่า
เหมือนน้ำมันแพ้แท้ที่มันบอกกันคือมัน
จะได้เกียร์
ลูกแข้งใส่มันเก่งเนี่ย
มันบ่ได้
นับต้อง
ราคาเท่าไหร่ราคาสิออกตัวเร็ว ออกตัวไหม
อย่าเปลี่ยนเหลี่ยมที่
แซงก็ออกตัวก็ตัวเนาะ
เกียร์หา บ่ต้องเปลี่ยนเหลี่ยมเกียร์หาบ่ต้องเปลี่ยนเหลี่ยม
หลักตีนะครับ
ไป
สดสดจัด
ซื้อเบียร์ไหมเลยเศร้า
แม่
เอาเพชรเอาอ้วนเนาะ
ครับ
กินน้ำกันนี่แหละ
ใส่เว้ยได้
ได้บ่เสียกินไปยัง
เห็นเขา
เขามาสั่งตึก
เดี๋ยว
ไอ้บ่สั่งตึกก่อน
แต่สมัยข่อยลุงข่อยโหดด้วยกัน
ไปใช้ก็ไม่เสียกันหรอ
คือวันนี้ข่อยบุ่มคักท้อง
ใส่มันก็ได้ดีขนาดนี้เกียร์ห้า
พ่อซ้อไป
แม่ใส่บ่เนี่ยใส่
มีแต่อันว่ามันแข็ง มันบ่ได้แข็งหรอก
แต่ผมว่าเว้นนี่เนี่ย
เอา เนี่ยแหละเนาะเจ้ามาสู่เนาะ
ค่าหยัง
ไปใส่เด็กหน่อยชื่อ
เห็นไหมใส่มันไหม
ค่าหยัง
เบียร์
เบียร์
ปล่อยเลี้ยงตามันหลงได้เลี้ยงเจ้ามัน
เหลี่ยมเดียวเลยเหลี่ยมเดียวเลย
หามันสูงสิคือมันข่อยสู้ได้ดีเจ้าก็เบิ่งไงเนาะตะกัว มึงโดนลูกเสือบ
ดีแล้วดีแล้วหนึ่งครับกด
เมื่อวานนี้สิไก่เสียนพ่อสอก ข่อยได้เปิดเต้าหัวเจ้าคิดเบิ่งลูกเสือบ
เป็นกีฬาบางครั้งข้ามันก็มีมือฮอตมือบ่ฮอต เห็นบ่นึกภาพว่า
ผู้ใดปวดอะไรหนึ่ง โอ้บวกหลายแล้วนี่
มันมีมือ
ข่อยเสียตาตาเหรียญนี่ข่อยเมื่อไหร่ตายอยู่ โอ้ย
สี่ขวดเลย
คือพระเอกเป็นมือบ่ได้ก็ได้
พอเลี้ยวเท่านั้น
ยี่สิ
ร้านนี้ไหม
นั่นเลย
เนี่ยตามตลาด
ขาด ตื้อมันพ่อวะ
เอา พ่อดอกใส่มันได้เลย
รถไอ้ไป
สี่ขวด ที่โอนี่นะ เห็นกันแก่
ราคาถึงที่สุด
โอ้โห
แข้งใส่ บ้านก็ติดที่เจ็ด ไปเตรียมมัน
เต็มไหมเต็ม
กับบ้านก่อน ก็ได้จบ
เตรียมหาซี่คือครับ ฟัง
เขาก็หาซี่น่ะ
แม่น
เขาท่านไกลตื่น
บ่
เปิดเสิร์ฟลงปปักหัวหาซี่
โอ้ทั้งหุ่นน้ำก้อนใน3-1ล่ะ
ที่ เอามือตั้งบนมาเนี่ย
ที่หา
เอามือทางสีเหลืองแล้วเนาะ
ออกมันคือมือทางวีแล้ว
เอ้ากูนึกความแต้ม6-1เด้อ บกตัวขาขาวอยู่
2-3ลูกแหลงมันเหยียบว่าเตียกเดียวตัว แต้มก็ไหลไป3-1
ก็สอบ
นี่ว่าแต่ก่อนก็มาสิ
ไปหมองเงินเสียหยาดก็นี่
แม่น
ดีก็สอบหาเบี้ยอยู่บัด
อีดีไอ้เห็นแล้วว่าเห็นแล้วอยู่หั่นบ่แต่เม็ดกับเม็ดตั้มเม็ดมันห่าง
โอ้หันแบบนี้ยากเด้อตะกร้อ
มีคนรู้จักทางกัน บ่ม่วน แม่นบ่รู้จักทางกันแล้วก็บ่มีคนเสีย
ว่าซ้อมปานนี้นะ ไปหม้องอื่นอยู่แข่งคนนี้ก็ยังเสียกับเขา
วันนี้ก็ไปบ้านผู้บูจักหน่อยแต่ว่ากำลังอยู่
ก็บูเจ50 บาท ไปก็เบียน
ค่าน้ำมันก็บ่คุ้ม
ไปแข็งว่า ก็ไอ้ลูกน้องกู
จากไปแสงนั่นชลประทานเนาะก็เงินเดือนหน่อยเนาะ
มีไอ้อันไอ้มาตา ท่านไปตาสลาด
ประกันซุปเปอร์
ไอ้นั่นเป็นผู้ ลง เกมละ50ก็บ่เคยดอกเรามาเก็บ
เทว่าของป้อมวะ ที่งานบ่ของป้อม
บ่มีหม้องเตะ
นะที่เทศบาลไปเรียกกศนเขา
ไปแล้วเขาบ่เตะเขาบ่เตะแล้วเขา
ถ้ากันไปเป็น
ฮู้จักกันแล้วล่ะ
ก็บ่น้องขมวน
แม่นเขาเตะกับซุมนี้ล่ะซุมบักทหารเตะแฮง
เออ อันนี้
เขาว่าบักเวียนคุ้มดีเขาก็บ่เอาจังซี่
แต่ว่าทางเฮาขามขึ้นไปก็ชนกันอยู่แล้วเมื่อไปตีกันเนาะ
สัวน้องสัว
ไปพ้อกันอยู่บ้านหัวหน้ากลาง
เฮ้ยหลงว่ะ
ย่านบ่ไอ้โจ้ลูกนี่จำได้บ่
อยู่บ่ได้แล้วพวกเป็น
หลงเขาไปเรียนเขาไปเรียน หลงว่ะ มาเบิ่งลูกเสือมาเบิ่งลูกเสือ
รับยากอยู่
แต่บ่มีลูกเสือเพื่อน
ออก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  หลงลูกเสือ ยืนไกลเลยมึงหยอด ยืนไกลเลยมึงหยอด เออยืนไกลมึงหลงไปที่นี่ นั่นน่ะสบาย
มึงยังมาบอกนี่นะ
เอามันยืนไกลมันเลยหลง
เขาโดดตะกร้อนี่
แต่กว่าพ่อสอบนี่นั่นหันปาดออกซ้ายเดียว บ่ต้องหาหัวเลยหันโดดดิ หันยืนนี่บ่รู้กันอยู่เลย
ใช่ใช่
ยกเด็กกับเช็ดเขาละ
แก่วันอาทิตย์วันนี้
ออก
ความน่วมกัน ดัน
ออก ล็อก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  ลงแล้ว เอาตัวเลยเปิดตัวเขาเป็นไหม กินมุมปั้นไปเลย สุดยอด หาไปก่อนหาไปก่อน ไม่น่ารอดครับ ตะกร้อไม่น่ารอดครับ รับลูกเสือ
ที่หมวดเนี่ยฟุ้งซ่านน้ำลายหนีครับ
เขียวว่องว่ะเอาลงเดียว
ไป หน้า
โอ้ เสียยังเสียยังตะกร้อลูกเสือไปเลย ก็ไปปั่นกันไหม
จบ กูเสียไปดิเบอร์ยัง
วัวต้องให้ได้โจ้ครับไปกันลูกเสือ
ยิ้วไม่เหี่ย ตอนไหน
เตรียม4-12นะครับ ซ้าย
เยอะเหมือนกันนะนี่ เอาไป ล่างบ่ มั่วบ่เป็นล่างบ่ เงาเงาบ่ โอ้ ภาษานี่ ไม่งั้นกูเจอที่กูบ่ขัน
อ๋อซ้อมล็อกซ้อมล็อก ซ้อมล็อกน้องซ้อมล็อก ลองลูกเดียวเดี๋ยวยังล็อกมัน เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยครับจบเกมไปครับ